สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับกับช่องเหน่งเมืองชัย Channel นะครับวันนี้จะพาพ่อแม่พี่น้องครับไปชมกับการเลี้ยงจิ้งหรีดนะครับก็เดี๋ยวไปพบกับเจ้าของครับ สวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่อวิเชียรครับ
ชื่อวิเชียรนะครับบ้านอยู่ที่ไหนครับที่นี่
บ้านอยู่ที่นี่แหละ
ตำบลอะไรอำเภออะไรครับ
ตำบลบ้านวนาสวรรค์ตำบลไทยวัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ
อันนี้พี่เลี้ยงอะไรอยู่ครับ
นี่เลี้ยงจิ้งโกร่งครับ
จิ้งโก่งนะครับจิ้งโก่งกับจิ้งหรีดนี่เหมือนกันไหมครับ
ไม่เหมือนกัน
ครับ
มันต่างกันเพราะตัวใหญ่กว่า
ตัวใหญ่กว่านะครับแล้วก็ราคาเป็นไงครับ
ราคามันตัวนี้แพงกว่า
แพงกว่าจิ้งหรีดใช่ไหมครับ
จิ้งหรีด
นึกอย่างไรถึงมาเลี้ยงจิ้งหรีดจิ้งโก่งครับ เหตุผลครับ
เพราะอยากมีอาชีพเสริมนะครับ
อาชีพเสริมนะครับ อันนี้ใช้ระยะเวลาในการเลี้ยงนานไหมครับ แต่ละรอบในการจับ
2 เดือนกว่าครับประมาณ2 เดือนกว่า
ประมาณ2 เดือน60 กว่าวันนะครับ
2 เดือน
อ๋อนี่คือบ่อจิ้งโก่งใช่ไหมครับ
ครับบ่อจิ้งโกร่ง
เดี๋ยวขออนุญาตดูหนะครับว่าเป็นยังไงครับ นะครับนี่ก็คือบ่อจิ้งโก่งครับที่พี่เขาเลี้ยงไว้นะครับก็เดี๋ยวดูครับว่าเป็นไงใช้ระยะเวลาการเลี้ยงประมาณ
2 เดือนกว่า
2 เดือนกว่าคือ60 กว่าวันนะครับ
ใช้เวลานาน
ใช้เวลานานหน่อยครับ
ใช้เวลาไม่นาน
ครับตอนนี้เขาขายนี่ประมาณโลละเท่าไหร่ครับ
หรือถ้าส่งเขาก็210 บาทเขามาเอา
อ๋อแสดงว่ามีคนมาซื้อเลยใช่ไหมครับ
ครับมีคนมาซื้อแกมารับเอาเลย
อ๋อมีคน มาซื้อเลยนะครับประมาณโลละ210 บาทนี่คือจิ้งโก่งนะครับเพราะว่าโอ้โหแพงราคาแพงมากราคาแพงเข้ากับเนื้อหมูเลยนะครับ
มันขึ้นมันดีขึ้นแล้ว
ครับ
เมื่อก่อน170 บาทเอง
อ๋อเมื่อก่อน170 บาทนะครับ
นี่มันหัวอาหารมันแพงเขาก็ขึ้น
อ๋อครับผมหามันแพง เดี๋ยวพาพ่อแม่พี่น้องมาชมกันครับว่าพี่เขาเลี้ยงยังไงอันนี้บ่อหนึ่งนี่กว้างยาวประมาณเท่าไหร่ครับ2 เมตรได้ไหมครับกว้าง
กว้างมัน2 เมตรกว่า
2 เมตรกว่าและยาวประมาณเท่าไหร่ครับ8 เมตร
8 เมตร
8 เมตรโอเคเดี๋ยวขออนุญาตพี่เปิดให้ เพื่อนๆได้ชมนะครับ โอเคนะครับ โอ้เยอะมากโอ้ดูเพื่อน
นี่แดดออกมันขึ้นมากินกำลังขึ้นมากิน
ๆครับโอ้แดดออกขึ้นมากิน นี่ครับเพื่อนๆดูนะครับพี่พ่อแม่พี่น้องดูนะครับ นี่คือบ่อเลี้ยงจิ้งโก่งนะครับ แล้วก็ส่งเสียงร้องโอ้โห ส่งเสียงร้องแล้วก็ ออกมากิน อันนี้ ก็คือเราเอาหัวอาหารนี่มาวางไว้บนแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดแบบนี้นะครับ เขากินวันนึงนี่ใช้ระยะเวลาในการกินวันนึงนี่ใช้ประมาณกี่โลครับหัวอาหาร
เขาใส่ไม่เยอะหรอกถ้าใส่ กะเอาเนาะ
กะเอาอ๋อกะเอาประมาณนี้อย่างบ่อหนึ่งเนี่ย
ใส่เยอะหรอกใส่เยอะมันก็
บ่อ
มันจะหก
ก็คือไม่อยากให้หกใส่ประมาณนี้ ก็คือวันหนึ่งก็ประมาณโล2 โลได้ไหมครับ
วันนี้ใส่2-3 วันแล้วมันจะไม่หมด
อ๋อแสดงว่า
มันไม่ค่อยเปลือง
อ๋อไม่ค่อยเปลืองครับก็คือตอนนี้หัวอาหารนี่โลกระสอบละเท่าไหร่ครับ หัวอาหารนี้ยิ่ง
600ครับ
ฮะ
600
600 บาทนะครับแต่ว่าก็ไม่แบบเปลืองเยอะแล้วก็อันนี้คือใบไม้ใบอะไรครับ
ใบมันสำปะหลัง
ใบมันสำปะหลังไม่อยู่แถวนี้ใช่ไหมครับ
ครับคือในไร่ในสวนเราล่ะ
อ๋อในไร่ในสวนก็คือไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาอะไรก็คือไปหยิบอะไรในสวนเรามาใส่กินได้เลยนะครับ
มันจะเป็นอาหารเสริมของมันมันจะขึ้นมากินมัน
อ๋อเป็นอาหารเสริมนะครับเดี๋ยวดูนะครับ
มันเป็นอาหารเสริมมันจะขึ้นมากินขึ้นมาแคะ
ครับอ๋อเป็นอาหารเสริมนะครับ
เรา พ่นน้ำให้มันด้วยเลย
ครับอ๋อต้องพ่นน้ำเพื่อให้มันแบบ
พ่นน้ำให้มันไม่ได้ดูดน้ำ
อ๋อได้ดูดน้ำนะครับก็คือปัญหาที่ พ่อแม่พี่น้องที่เลี้ยงจิ้งหรีดก็คือบางทีใส่น้ำไว้ ในขันอะไรอย่างเงี้ยจิ้งหรีดจิ้งโกเขาจะมาจมน้ำตายนะครับก็เลยถ้าเกิดว่าแก้ปัญหาโดยการฉีดน้ำให้แบบมากินตามใบไม้ที่เราให้เลยนะครับ
มันจะจมน้ำตาย
บ่อนี้บ่อยาวมากเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เนี่ยเขาก็จะมากินแบบนี้ครับ นี่ครับ ก็เริ่มโตแล้วนี่อันนี้ได้ประมาณกี่เดือนแล้วครับ
ตอนนี้ ใกล้แล้วแหละ
ถึง ใกล้จะได้จับแล้วใช่ไหมครับ
เริ่มแพร่หลายแล้วก็จะได้จับแล้ว
โอ้ใกล้ได้จับแล้วก็คือใช้ระยะเวลาในการเลี้ยงประมาณ2 เดือนนะครับ2 เดือนนิดๆนะฮะแล้วก็
กว่า
บ่อเนี้ยบ่อหนึ่งเนี่ย2 เมตรกว่าๆคูณ8 เมตรเนี่ย เวลาจับหนึ่งครั้งนี่จะได้ประมาณกี่กิโลครับ เต็มที่เลยครับ
มันจับทีหนึ่งมันก็ได้20 กิโล 20-30 โลเลย
30 โลนะครับ30 โลถ้าคูณ2ก็6,000นะครับ
แต่ว่า ถ้ามันไม่ตายก็ได้อยู่
อ๋อถ้าไม่ตายก็ได้อยู่นะครับก็คือยังต่ำๆเลยใช่ไหมครับ30 โล ก็ถือว่าก็ลองพ่อแม่พี่น้องลองคูณเอานะครับว่า ถ้าเลี้ยงระยะเลี้ยงแบบนี้บ่อหนึ่งเนี่ยระยะประมาณมา2 เดือนกว่าๆประมาณ60 กว่าวันนะครับ ค่าจับทีนึงอ่ะก็จะได้ประมาณสัก30 โลนะครับ25-30 โลอย่างต่ำๆนะครับอย่างต่ำๆนะครับ ก็อาจจะมากกว่านะครับอาจจะมากกว่า
บางทีมันก็มากกว่าเรากะเอาเฉยๆ
ก็เอกะเฉยๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ที่นี่เขาพี่ชาวบ้านที่นี่พี่ที่เขาเลี้ยงกันอยู่นะครับ
มันก็ได้มากกว่า
โอเคปัญหาในการเลี้ยงจิ้งหรีดนะครับจิ้งโก่งหลายๆเนี่ยปัญหาหลักๆคืออะไรครับ
ปัญหาหลักๆมันจะตายครับ
ปัญหาหลักๆที่นี่ครับ มันจะตายตอนไหนครับ
ตอนมันจะนี่ตอนมันจะปง
โอเคครับมาต่อนะครับก็คือปัญหาหลักๆคือ เวลามันขึ้นมากินแบบนี้ก็จะตายแบบนี้ครับเพราะว่าอะไรนะฮะ ผัดปีกเหรอครับหรือยังไงฮะ
มันผัดปีกมันจะนี่มันจะ
อ๋อเป็นช่วงที่ว่าผัดปีกใช่ไหมครับผัดปีกบางทีก็จะอ่อนแอ
ตรง อ่อนแอเนี่ย
อ่อนแอก็คือเจอเพื่อนเพื่อนกินเลยแบบนี้ครับ
ช่วงนี้มันจะตาย
ใช่ไหมครับ
ครับ
โอ
ที่เพื่อนมันกินกันมันก็ติดกัน
้ อ๋อ
ติดกันมันก็ตาย
ก็คือเวลาช่วงผัดปีกเป็นช่วงที่อ่อนแอแล้วก็บางทีเจอตัวที่แข็งแรงกว่ามากินอย่างเงี้ยครับ โอ้นี่ครับ ก็ถือว่า แต่ก็ไม่ได้มากมายอะไรใช่ไหมครับ อ๋อเนี่ยครับ
นี่ตัวใหญ่
นี่ตัวใหญ่นะถือว่าตัวใหญ่แล้วนะครับนี่คือจิ้งโก่งนะครับ ที่ว่ามีคนมารับซื้อโลละ210
โอ้
บาทเลยครับ
อันนี้มันกำลังปงปีก
อ๋อครับครับ
เดี๋ยวก็ได้จับ
เดี๋ยวก็ได้จับแล้วนะครับอันนี้คือใกล้ได้จับแล้วนะครับ
ไม่นานหรอก
ก็ถือว่าเป็น
ต้อง ให้ปีกมันแก่เต็มที่จะจับได้
อ๋อให้ปีกมันแก่เต็มที่นะครับก็คือ
ถ้าปีกอ่อนๆจับไม่ได้นะ
ครับ
ต้องปีกแก่
ก็คือต้องให้ปีกแก่ก่อนนะครับนี่ครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ น่าเลี้ยงเหมือนกันนะครับเป็นสิ่งที่น่าเลี้ยงเพราะว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจแล้วก็เลี้ยงอยู่กับบ้านนะครับไม่ต้องไป ทำงานไกลบ้านเลี้ยงอยู่กับบ้านเลย นี่ก็มีมุ้งป้องกันยุงป้องกันอะไรเข้ามาป้องกันแมลงต่างๆเข้ามาในโรงเรือนนะครับ
แต่มันก็
อันนี้บ่อทางบ่อขวามือนี่เตรียมไว้เลี้ยงใช่ไหมครับ
ครับ
เตรียมไว้ขยายนะครับอ๋อโอเคนะแสดงว่ามันสถิติใช้ได้นะครับ
ย้ายออก
ก็คือปีหนึ่งนี่เราสามารถเลี้ยงได้
เลี้ยงได้ตลอดเลย
ตลอดหน้าไหนคือปัญหาที่มีปัญหามากที่สุดหน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาวหน้าไหนมีปัญหาที่สุดครับ
หน้าฝนจะ
หน้าฝนอ๋อที่มีฝนที่มีน้ำเพราะว่าน้ำจะทำให้
ทำให้ตาย
อ๋อหน้าฝนนะครับ
มันชื้น
อ๋อมันชื้นนะครับ
มันชื้นนะ
ชื้นแล้วจิ้งหรีดก็จะตายนะครับโอเคครับ โอเคสำหรับเป็น
ถ้าหน้าแล้งไม่มีปัญหาเท่าไหร่หรอกจะตายหน้าฝนเลย
อ๋อนั่นแหละไหม ครับหน้าฝนจะตายนะครับ ก็ ตรงนี้เป็นหมู่บ้านวนาสวรรค์นะครับหมู่บ้านวนาสวรรค์อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านไหนก็อยากจะเลี้ยงจิ้งหรีดหรือว่าอยากจะซื้อจะขายก็สามารถ มาที่หมู่บ้านนี้ได้เลยหรือว่าเดี๋ยวจะมีเบอร์โทรให้อันนี้ขออนุญาตขอเบอร์โทรหน่อยครับพอมีไหมครับ
นี่อยู่ครับ
เดี๋ยวผมให้ไว้ท้ายคลิปแล้วกันนะครับเดี๋ยวให้เบอร์โทรไว้ท้ายคลิปว่าตรงนี้ ขายอะไรยังไงลองโทรมาสอบถามวิธีการเลี้ยงแนะนำกันได้นะครับเดี๋ยว
มีหลายเจ้าอยู่เขาเลี้ยงกันเจ้า
อ๋อที่นี่มีหลายเจ้านะครับมีหลายเจ้านะ
เจ้า
ครับก็ถือว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่น่าเลี้ยงครับเพราะว่า ใช้พื้นที่ไม่มากอะไรนะครับแต่ว่าใช้เวลาในการรอบจับนี่ก็ถือว่า
ทำโรงเรือนให้อยู่เขา
ที่นี่เขาพี่เขาทำโรงเรือนอย่างดีนะครับก็เลย
โรงเรือน
คือเขาเลี้ยงมานานพอสมควรแล้วก็พอจะมีงบทำโรงเรือนอย่างดีนะครับก็ถือว่า เป็นสัตว์เศรษฐกิจที่
ปีแล้วปีกว่าแล้ว
สัตว์ที่น่าลงทุนนะครับ
สองปีแล้วมั้งนี่2 ปีที่ได้แล้ว
ครับ ครับ โอ้2 ปีได้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวพอแม่พี่น้องท่านไหนอยากสนใจอยากจะเลี้ยงอยากจะสอบถามก็ลองโทรมาสอบถามได้นะครับ ลองโทรมาคุยมาได้ครับไม่เสียค่าคุยนะครับไม่เสียค่าปรึกษานะครับ โทรคุยได้เลยครับฟรีครับ นี่ครับถือว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่น่าเลี้ยงนะครับอยู่กับบ้านนะครับทำไปแล้วก็สามารถมีรายได้เสริมขึ้นมาได้นะครับ
ตอนว่ เราก็ทำได้
ว่างว่างจากการทำไร่ทำนาก็มาทำเลี้ยงจิ้งหรีดขายได้นะครับ ถ้าเดือน2 เดือนครั้งก็น่าจะประมาณ5 รอบได้เนาะปีหนึ่ง5 รอบได้ไหมครับพี่ครับ ได้นะครับ4 รอบถึง5 รอบก็ลองดูเอานะครับ
ได้อยู่แล้วแต่เรา ถ้าเราลงเร็วมันก็ได้จับเร็วนะ
ครับครับโอ้ลงเร็วจับเร็วนะครับ
ถ้าเราไปช้ามันก็นานหน่อย
ครับ โอเคนะครับ ก็ขอบคุณพี่มาก
มันก็จับนั่นนี่นั่นนะ100 กิโล
ครับ อ๋อ ก็คือคนแถวแถวบ้านแถวนี้ก็มีหลายบ้านที่เลี้ยงนะครับ เพราะว่า
หลายเจ้าอยู่
หลายเจ้า เพราะว่าก็คือง่าย ๆ คือเป็นสัตว์ที่มามีราคาค่อนข้างจะแพงพอสมควรนะครับ การลงทุนก็อย่างที่บอกก็คือค่าหัวอาหารก็ประมาณ600แต่ว่า
แผงไข่ต้องซื้อด้วยนะ
ก็ต้องลงทุน
แผงไข่เดี๋ยวนี้2 บาทแล้ว
แผงไข่สองแผงละ2
แผง
บาทนะครับ อันนี้บ่อหนึ่งนี่ใช้ประมาณกี่แผงครับขออนุญาตครับ
โอ้นี่มัน2,000นะนี่
2,000 แผงก็คือเฉพาะค่าแผงไข่นี่ประมาณ2,000 แผงนะครับ แต่แผงไข่นี่เราสามารถใช้ได้ต่อนะครับ ถ้าเรา
ต่อ
ดูแลดีๆนะครับ สามารถใช้ได้ต่อ2,000นะฮะ
เอาไปฆ่าเชื้อก่อนเอาไปตากแดดก่อน
ตากแดดก่อนนะครับ
จับแล้วก็ไปตากแดด
ครับ
ฆ่าเชื้อ
ก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านไหนอยากจะเลี้ยงลองโทรปรึกษาครับว่า ซื้ออะไรยังไงราคาเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่จุดคุ้มทุนอยู่ที่ใช้ระยะเวลาประมาณไหนครับ โรงเรือนเราต้องอะไรยังไงประมาณไหนนะครับ ลองโทรมาปรึกษาพี่เขาได้นะครับเดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรไว้ท้ายคลิปนะครับ ก็คือแถวๆนี้เลี้ยงกันเยอะเพราะว่าให้ผลตอบแทนที่ดีใช่ไหมครับ ให้ผลตอบแทนที่ดีแล้วก็ค่อนข้างจะมีราคาใช้ได้เลยนะครับ ใช้ระยะเวลาในการเลี้ยงไม่นานนะครับ2 เดือนกว่า60 กว่าวันนั่นเองนะครับ แล้วก็สามารถ ต่อรอบได้เลยนะครับ ยิ่งเลี้ยงเยอะก็ยิ่ง
ก็ขยายได้ ไข่มันเราก็ลองเอาไข่มัน
ขยาย ก็คือมีการขยายพันธุ์จากตรงนี้เลยเลือกพ่อแม่พันธุ์ไปขยายครับ ก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านไหนสนใจอยากเลี้ยงก็ลองโทรมาสอบถามปรึกษาพี่เขาได้นะครับ เรื่องอุปกรณ์การเลี้ยงราคาอะไรประมาณไหนนะฮะและการลงทุนอยู่ประมาณเท่าไหร่ก็ลองโทรมาปรึกษาพี่เขาได้ครับ ที่หรือว่าพ่อแม่พี่น้องท่านไหนอยากจะมาชมที่หมู่บ้านบรรณาสวรรค์นะครับตำบลไพรพัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรพี่เขาไว้นะครับ ส่วนเรื่องการขายมีปัญหาไม่มีปัญหาเรื่องการขายนะครับ เพราะว่ามีคนมารับใช่ไหมครับ
มีคนมารับ
มีคนมารับเลยครับเราไม่ต้องไปเร่ขายใช่ไหมครับ
ครับไม่ต้องเร่ง
ก็คือเขารับซื้อหมด มีเท่าไหร่เขารับซื้อหมดเลยใช่ไหมครับ รับซื้อหมดเลยโอ้แสดงว่าดีมากๆเลยฉะนั้นไม่ต้องกลัวเรื่องการตลาดนะครับ การตลาดไม่ต้องกลัวเลยครับ เพราะว่าพ่อค้ามารับซื้อหมด มีเท่าไหร่ซื้อหมดครับ บางบ้านจับทิ้งเป็น100 โลนี่โอ้โหเห็นเงินหมื่นเลยนะครับ โอ้โหเป็นเห็นเงินหมื่นนะครับ
ตอนนั้นที่บ้านมาจับ100 กว่าโลก็ได้20,000
โอ้ได้20,000 กว่าบาท โอเคครับ ก็คือเลี้ยงอยู่บ้านประมาณ2 เดือนกว่านี่จับทิ้ง100 กว่าโล20,000 กว่าบาท แต่ว่าอย่างที่บอกครับต้องมีการลงทุนต้องมีการอะไรก็ต้องคำนวณให้ดีๆนะครับ แต่ว่า
เงิน
ถามว่าทำโรงเรือนอะไรหลายอย่าง แต่สำหรับผมมองว่าเป็นสัตว์ที่น่าเลี้ยงครับ เพราะว่าเราอยู่กับบ้านนะครับ ว่างเว้นจากไร่นาก็มาเลี้ยงนี่ได้ เนี่ยครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณพี่มากนะครับ ที่พามาชม การเลี้ยงจิ้งหรีดจิ้งโก่งนะครับ แล้วก็เป็นอาชีพเสริมนะครับ ขอบคุณพี่มากนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ พี่ครับสวัสดีครับ
นี่ครับ
ครับ